สี่พ่อแม่พี่น้องฟังกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผม
หลังฤดูเก็บเกี่ยวครับ หาเบิ่งแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล บ้านเฮาเช้ามื้อนี้ตลาดวัน อังคารครับ ตำบลแก่งเคงอำเภอกุดข้าวปุ้น อุบลราชธานีตลาดบ้านขุมคำ ย่ามนี่ก็สิมีหอยหอยนี่ละ ผู้เฒ่าบ้านเฮาดูๆนี่หาหอยมาขาย กล่องละสามบาท ไม่หยังน้อนี่ หัวมันคือว่าดัง
ซื้อซื้อซื้อบ่มาขอ
ขอ <laughs> ขอให้ซื้อขอให้ซื้อ
อย่างนี้มันกระดัง
ว่าแม่ โอ้ กระลงข้องัวข้อควายนะบ่ โอ้เฮ็ดดีไป
เอาไปแขวนไปบ้านเพิ่นว่าเป็นมงคล
ครับ
เวลาเขาจะลงเฮือนไปก็สั่นแล้วก็ขอ
อืม เงินเข้าบ้านให้เงินเข้าบ้าน
บ้านเงิน
ขายเบิดขายเบิดขายเบิด <laughs> หมานขนาดนี้นี่เนาะ นี่ละอาหารบ้านเฮายามนี่ครับเดี๋ยวพาเราเบิ่งจักหน่อยหนึ่งก่อน ก็สิเป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็สิปลูกสิหยังนี่นะบากหองบากฮงครับ เพิ่นเอามาขายบักหอย พูนนะ คักแน่
ใช่มัดเอาบางมัด
อากาศเย็นๆเด้อวันนี้หมอกลงพร้อม แนวขันสมผักผักกาดตีนหมี ผักกาดหินก็มีตีนหมีก็มี แล้วปลูกไว้ว่าขนาดเลย โอ้ย พี่น้อง ขายก่อนหมู่ขายหลายคือเก่า มาเท่าไหร่สิบ อันนั้นมันละเศร้าบ่หันมัดใหญ่โอ้ปาติโทหลาย ครับแมนอยู่ดอก นี่แหละครับชนบทอีสานบ้านเฮายามนี่นะพี่น้อง เป็นฤดูที่คนคิดฮอดบ้านเด้ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วแต่กี้ก็ หาดักบ่วงหนูเสร็จแล้ว <laughs> เนาะสมัยแต่ข้าวแต่กี้แต่ก่อนครับ ซุมื้อนี้บางสิ่งบางอย่างมันก็เริ่มที่จะเลื่อนหายไปวิถีชีวิตบางอย่างบางแนวมันก็เริ่มที่จะเลื่อนหายไปคือกัน ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืมคือว่าล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งที่ละ มาหมองนี่บ่มีแนวเก่ามาขายจ้าเถื่อเด้เราหาใหม่มาเรื่อย
บัวเอก
มื้อนี้มีบัวมี บักฮงแล้วก็มะกล้วยอิหยังบัว
มาบวบเก็ดพูดนะจ้ามุนแคนจ้า
ใช่มันกล้วยอิหยังแหละสีเหล่ๆจังหน่อย กล้วยกล้วยหยังเนาะเขาจะเอิ้นเนาะผมจำชื่อบ่ได้จำชื่อทางการบ่ได้ก็เอิ้นแต่กล้วยแหล่กล้วยแหล่หั่นล่ะ แต่ว่าแซ่บเลยหั่นถ้ามันสุกมา ผักนั่งอ่างหญ้า หมากกระบก เกนคูนผักซี่ ซี่เล่างามงาม
บ่รอแล้วขออยู่เก่าเจ้า
ผักกระหยอกผักกระแยงหมักทั่วพวงทั่วปีไปสำหรับพี่น้องครับ หมักทั่วงามอยู่บ่หมักทั่ว มาเอาเอากำหนึ่งแม่ เจ้าเดียวกันนึกคนละเจ้าหัน ว่า คนละเจ้าเอาผู้ละมัด <laughs> คันว่ามีเส้นใด <laughs> คันว่าให้ไปเลาะแหลกกับสิเบิดมาคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ส่วนท่านนี้เพิ่นจะขายผักขายหยังผักกระแยงเซามีหรอบ่นี่แม่เรา
บ่ได้มีผัวมาแต่คนรักอย่างนี้
บ่ เขาเจ้าสิเอาไปตากเด้ยามนี้เนาะแม่นบ่
เดี๋ยวจะเอามันค่านาจะมาให้ห้อมไปดอกเดียวนี่บูด ห้องกำลัง
ให้มันเป็นดอกจังเอามา
แม่มา จ้ามันเป็นดอก
ผมมักไว้มันเป็นดอกอะนะเอาไปตากไว้
แปลงนี่แม่โอ้ยบอกมาปวดเที่ยวหมากนะ
ครับ
กำลังเป็นดอก ไอ้ไอ้จ้าไอ้ก็เอาไปให้พระ
อ้าวมื้อนี้พ่อ คนรอ คนคนรอคนดัง ได้หยังมากินปลาเฮาก็มา ปลาแต้มสไตล์ไทบ้านครับ อยู่ดีไม่แห้งคือเก่า ผู้สาวหลายคือเก่า ข้าวปลาสันแล้ววะ เอ้ยคักเนี่ยจะมากับไผ จะมากับไผ มากับไอ้อ้วนบ่ ไอ้อ้วนไอ้เก่ง มาเอาซ่อนผักสิบบาทห้าบาทเพิ่นนี่ กุ้งฝอยหอยขมหนูนาแนวกินบ้านเฮายามนี่ เราขายเศร้าบาท
เก้าบาทจ้า
มื้อนี้ผมได้ปลาอูมื้อนี้ ก็เลยว่าได้ซอยกุ้ง
จ้าบ่เป็นหยัง จ้าจะเราจ้า
ยามนี้เพิ่นกองปลา พอได้กินปลาดุกปลาเข็ง
เขาอ่อนมันรอรอเขาออกเร็ว
ผักกระเดาพี่น้องสิบบาทเบิ่งดิล่ะ
สะเดาจ้า
อ่อนซ่อนผักอ่อนซ่อนหญ้า
ยังกะแซ่บมันลวก
กินหยังกระเสียก็ลวก คันบ่ลวกมันก็ขมน้อยนึง อ่อนซ่อนสุยางสุแนว เอื้อยข่อยได้หยังมาขายอีกมื้อนี้
ขอยแล้วจ้าได้ขอยแล้วจ้า ซื้อซอยแม่แน่
ซื้อหยัง
ซื้อนี่ละลูกจักมัดแน่
จักมัดบ่เอาจักมัดกับจักมัด
นี่ว่าเอาบ่ใหญ่ๆนั่งนึก
อีหยังละหั่น
เอาซอยแม่นี่ติ
บ่หันมีแนวกลับมื้อนี้มื้อนี้สิกินอูปลามื้อนี้ นั่นล่ะแนวใส่ซื้อมาอูปลา ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วโอ้ยเสียงบ่มี
ไม่ขอยจ้าไม่ขอยไม่เขาไหม
มีหยังเนี่ยทางนี้มีหยังเนี่ย
จ้ามีขอยจ้า
มาหุ้งกับของเจ้าบ่เอ่ย
จ้าบางกะวง เจี๊ยบแม่
มีหยังเนี่ยแนวลวกกินกับผักกับหญ้า แล้วก็มาขายก๋อย
บ่เอาบ่หมูหมู เอาไหมจ้า
มกหยังเกาะ
หมกหนูบ่เอาบ่
มกหนู ยังก็พอ ปาดเดี๋ยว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  เบิ่งของใหญ่ก่อน ปลาปลาม่องบ่นี่
แม่นครับ
บุ้ยใหญ่กว่าพอสัก
ปลามู ปลาม่อนปลาม่อน
เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาม่อน
บ่ปลาเอิญปลาเอิญน้ำมูลอุ้ยปฏิโท มาแล้วนะครับฤดูกาลปลาคอใหญ่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พอสัก คันจะได้ปลาคอใหญ่มาหาพอสัก เริ่มแล้วเริ่มฤดูกาลแล้ว ฤดูกาลเผาจีได้เลย ปลาคอใหญ่ ปลาเอิญใหญ่ อัปเดตราคาให้แน่ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้บอล
ร้อยร้อยเศร้า
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตามเดิมละ
ตามไส้ตามไส้ ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกครับหลังเก็บเกี่ยว หะนะ <laughs> ปลาคอปลาคอห่านพอสัก เดี๋ยวพาเราเบิ่งบรรยากาศจังน้อยหนึ่งก่อน นี่นะแม่งอันนี้เขาเจ้าเอื้อนแม่งอหย่างนี่บ้านเฮานี่ นี่นะนี่นี่นี่
แมงจงโจค่ะ
จริงจริง อิหยังเกาะ
แมงจงโจ
แม่ง แม่งจงจูเออเว้ายากจังหน่อย แม่นบ่เหรอคือเป็นที่คุ้นๆอยู่เด้เนาะ แต่ข้าวเกี่ยวเขาพอได้คุบอยู่นะแต่กี้นะ คล้ายๆแมงมันเนาะ คล้ายๆแมงมันเขาเจ้าเอื้อนว่าแม่งจงจูแล้ววะ ก็เอื้อนตามแม่ค้าเพิ่นพาว่าหั่นล่ะพี่น้อง อาหารหลังฤดูเก็บเกี่ยว พ่อผู้บ่าวเสือแดง บ่าวสัญญา บ่าวสัญญา อีสานใต้ชาแนล คือมาผู้เดียว เจ้าคือมาจะว่ากับไผ เมื่อนี้มาเบิดได้ทีมงานเฮาแต่ว่าบ่ได้มานำกันเด้มารถคนละคัน <laughs> มาเดียวมาเดียว
เอาสิไปซื้อหยังสิไปเอาหยัง
แม่งมั่นแม่งมั่น เกี่ยวเขาแล้วบ่พ่อ เอารถลงคือเก่า รถลงรถ คือสิเบิดแต่ละฝนเนาะ คันมาอีกบัดนี้ก็เรียบร้อย
เกี่ยวเขาบ่เกินมื้อนึงนะ
<laughs> เกี่ยวเขามือนึงตากเขาเหิงอยู่ ยากน้ำจะตากเขา อากาศมื้อนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเมื่อเช้าหมอกลงครับ อุณหภูมิประมาณยี่สิบ แปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศาเนี่ยยามเช้าๆนะพี่น้อง มื้อนี้ตลาดเช้าบ้านขุมคำครับตำบลแกงเข่งอำเภอกุดข้าวปุ้นครับอุบลราชธานีครับอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล หน้านี้ก็สิมีปูมีปลามีกบมีเขียด มีกระปูหน้าครับกระปูหน้าแล้วก็หอย ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นหนูนาเด้อพี่น้องเด้อหนูนา ตอนนี้ยังบ่เห็นหนูนาอยู่เห็นแต่หนูแม่ขาอยู่ หนูนาบ่เห็น ขันผู้เดียวกินข้าวเมาย่างมาซอยนี่ ข้าวเมาข้าวเมา บักทั่วอยู่นี่ก็มี เขาเมาเขาก็ขอ เกิดแล้วขายอยู่นี่ประจำเลย ซอยนี่ ขายถึงเห็ดเฟืองขายถึงข้าวเมา
เฮ็ดออกไหมเขาเมา
จักหน่อยเราก็สิมาเกี่ยวข้าว
เนียน
<laughs> อันละ
เกี่ยวเขาละลำว่านรถมาไวๆค่ะ
น้ำไหลกองบ่บกก็ยังว่าปีนี้ อุ้ยบักทั่วแม่ไหม
ก็เลยว่าได้กับไปตัว
แม่บักทั่วยังคือบ่เคยเห็นแนวนี้
ว่าปี
ยังบ่ทั่วปี
จ้า
เอาอีกจักมัดซะบ่ซื้อมาละสองมัดนี่
ที่ล่ะ
เอามาอีกนี่แม่
ตำแซ่บต้องก็ปี
คันว่าตำแซ่บนี่มาก ผลทั้งผลก็มีซื้อแต่บักทั่วอย่างไรมั้ย
ไถดึงแล้วดึงอีก ดึงกันอยู่หัน
ได้ปลาดุกมาอู้ ตำบักทั่วครับก็สิเป็นแต่แซ่บ สิบบาทบ่แม่ เออ ครับ มันคือบ่เคยเห็นสีแนวนี้เนาะ แซ่บบ่ คือหยังใส่แม่เนาะ ผักกะแยงนี่บ่จักบาทผักกะแยงแม่ มา ผักกะแยงผักกะแยง เอาผุนมัดนึงผุนซื้อซอยผุน เอานี่มัดนึง เจ้าเดียวกันนี่คนละเจ้า คนละเจ้าเอาผุนละมัด มัดละเท่าไดก็
มันละห้า
ห้าบาท
จะมากแบบนี้ดอก
มักแบบมีดอกคือบ่ใส่น้ำกันก็ได้ มัดบักใหญ่ อัน ย่ามนี่เขาเจ้าซื้อไป ซื้อไปตากเขาเจ้าซื้อไปตากเนาะตากได้แล้วบ่ย่าม ซื้อไปตากไว้ตากไว้มันก็หอมคือเก่าได้ พอได้กินอยู่ได้ โอ้ปฏิโท
เป็นแป้งนี่จังหน่อย
หายากไงจังหน่อย กองเท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออมาซื้อไปมึง
มากองเนื้อ เอาเหมาเหมาเหลือกองเดียวนี่เหมา อยู่ใส่แล้ววันนี้
นี่แห้งแป้งหลายตัว
จักบาทละแม่ ห้าบาทเอาถุงหนึ่ง
แม่ซื้อผูกว่าเดือนหาเดือนหกได้มัน
โอ้ยถือจังเดียวหน่อยฝากไว้ได้บ่เดี๋ยวผมย่างมาเอาข้าวเดียว
เออ
จ่ายเงินไว้เด้อจ่ายเงินแล้วเด้อ
บ่ขายผู้อื่นดอกบาท
ลืมยังได้บ่ได้แต่อย่าลืมจ่ายเงิน จ่ายแล้วล่ะ ตัวนี้ถือได้อยู่ตัวนี้
มันหนักนี่เหรอตัวนี้เนาะ
อันนี้มันถือบ่ได้ ผมย่างหน่อยจังหน่อยก่อนอยากสิกินหยังบ่ทันจักแนวกินอยู่หันซื้อไปซื้อๆพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อกับคนมักซื้อ ก็ผมได้ ได้ปลาดุกกับได้ปลาดุกเดี๋ยวเสียมืออูกินกับตำบักทั่วนี่แหละ สีสันยามเช้าตลาดนัดตลาดบ้านเฮายามมื้อเช้าครับ ยามนี้ก็สิ จังซี่ล่ะพี่น้องฤดูเกี่ยวข้าวนาเก็บเกี่ยวหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่านาเวียกนางานครับฝ้าวน้ำรถเกี่ยวข้าวเด้อเมื่อฝ้าวรถเกี่ยวข้าว สมัยนี้มื้อเดียวแล้วเลยเกี่ยวข้าวก็ได้แต่ว่าตากข้าวก็สิเฮืองแหน่ประมาณนั้นนะ บักถั่วไหม หมากถั่วพักอันนี้นะพักพักกระจ่อน ได้หลายนั่นนะ สินค้าทางการเกษตร สมัยนี้คือสิบ่มี ตะกี้เพิ่นเอิ้นหยังเอิ้นว่าหน่วงหน่วงหน่วงดักหนูนะพี่น้อง หน่วงนี่เนาะเออเป็นบ้องไม้ไผ่อะไรก็เป็นขั้นขึ้นมานะเขาจะเอิ้นหน่วงเลยเนาะ <laughs> ก็บ่ค่อยเห็นปานใดสมัยซุมื้อนี้ แต่กี้ยามไร่ยามนาคือว่ายามหลังเกี่ยวข้าวมันก็จะ ซื้อแบบนั้นล่ะ ไปใส่ไปใส่หนูเออ
สวัสดีครับ
สบายดีครับผมไอ้เก่งเคยอุบล
ไปจังใด แล้วหรอวะ
ได้ยังมากิน
เคี่ยวบอง
นี่เอาไปหักใส่กับมันนี่ไม่ได้เสียบ
มันหานาทีหกนาทีตัวนี้เอาเพียงตั้งไหนมันไปเผา
นั่นล่ะ ว่าต้อง
ไปต้ม
เอาไปต้มก็ได้เผาก็ได้
ผักกะแยง
แต่ว่าแต่ว่า
ทั่วปี
หนักหนักไหม
นี่อย่างนี้ปูดอง
บอกกี่โปม กี่โปมขัวแล้ว
ได้ซุปหนังกับแจ่วบอง
เสียวเมื่ออันอันนี้เด้ซื้อบักทั่วมา
กักขนาด
ตำกับอูปลาเด้
นะแล้วหรอบอก
ยัง หาซื้อต่อกัน
โอ้ต่ออยู่ใส่
ต่ออยู่ทั้งคนล่ะ
มีอยู่บ่
คิดว่า
ไปไป
คิดว่า แนวรวยแนวรวย ผู้ใดยังหาค่าเกี่ยวเขามาเสียโหลด เออเท็ดเราเขาเมาเรา หมากทั่วสมพัก ปน บักฮุงเศร้าบาทเอาอีกแล้วเด้อบัดนี้ยวด ล่อตาล่อใจอีกแล้วบาท ของไผ ของข่อยของเจ้าบ่แม่ เอาให้แน่โอ้ยเนาะ คักแท้เนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้ผมก็เรียนแต่ของหนักแท้เนาะ
เอาถุงใหญ่ๆงามๆใส่ไหนก่อนคนรอๆย่างไก่
คนรอๆแล้ววะ ห่วยโจกหาเงินก็บ่พอบัดนี้พี่น้องเอ้ย เส้นเราซะบ่เหรอ
ขายให้เจ้า ให้เจ้าติดใจ
อุ้ยปฏิโท เมื่อเมื่อเมื่อคะแนวนี่ ห่วงใหญ่ โอ้บ่แม่นของเด่นเด้อนี่นักเติบอยู่เด้อนี่ นักเติบอยู่ ไข่เข่าไข่เข่า ผู้ใดก็ฝ่าวยามนี่ยามเวียกยามงาน บ่แม่นฝ่าวอีแนวอื่นเนี่ยฝ่าวเมื่อนำรถเกี่ยวเข่า มายามใดเขาเจ้าก็ซ่อนปลาแดกเจ้ายามใดสิส่งให้เขาเจ้า <laughs> มาซื้อเองได้พี่น้องเด้อ เบอร์โทรเบอร์โทรให้เบิ่งเบอร์โทรก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะเขาเจ้าอยู่บ่
อ๋อบ่มีข้าวเกี่ยว
ผมมีข้าวเกี่ยว
มีแต่หญ้า
คือกันกับผมมันละ ซื้อข้าวกินอย่างเดียว พักอีหยังคืองามแท้เนาะผักกระจ่อนบ่นี่
เอาเนี่ยสิบบาท
เอาแน่ว่าซั่นเอาแม่เอา เฮ็ดจังได๋สิได้เงินกันเฮาเอา คือเอา สิบบาท หนักหนักบัดนี้สิได้ไปโหลดซะก่อน ครับเอามาโหลด
สิบบาทสิบบาทกระจ้อน
เอาแม่ สิเดี๋ยวไปไว้รถซะก่อนจักหน่อยพี่น้องโอ้ยปวดบ้านเฮา
อันสิบบาท
เห็นหยังก็มีแต่แนวอ่อนซ่อนไปเบิดนั่นล่ะ <laughs> หมักทั่วหมักทั่ว จังมื้อใดสิคือจะกินหนึ่งไก่น้ำเหล้านี่ น่าใหญ่ มื้อนี้กินอู้ป่าเพิ่นกองป่าตัว ย่ำเกี่ยวเข่าได้ข้าวได้กี่เนาะสีเข่าก็สิต้มไก่เลยเนาะ ปูปลาหน้าน้ำ แม่ข่อยขายหอมขายหมากขายกินคูนขาย อหยังเนี่ยบุเอาหมากที่แม่ <laughs> สิเมื่อซะก่อน <laughs> สิไปรถซะก่อน เกี่ยวเข่าอยู่บ่แม่ในเฮ็ดหน้าน้ำข้าเจ้าอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
เกี่ยวอยู่มีแต่เขาใหญ่แต่ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วล่ะ
พอดีล่ะฝนมันเศร้าพอดี พอดีได้เกี่ยว ลูกสิเมื่อแล้วล่ะ
ว่าไงเราขายหลายอย่างเว้ย
บ่ได้มาครับมื้อนี้ มันซ่อนผักกาดมัดละสิบละเศร้าบ่พี่น้องเบิ่งที่ละ มัดละสิบบาทเศร้าบาทผักกาดอุ้ย มันตะวันซ่อนเลย เอามาจากมัดก่อนดูแม่ เอามัดหนึ่ง คนละเจ้าบ่นี่ เอาน้ำยายก็ได้เอายายเอามา เอ้ยวางซะก่อนดอก นี่ได้แม่นี่ เอาเงินน้ำดวกนี่ เออ ปลูกเองสบอ ปลูกเอง ถ้าพ่อขายบักหลาย
อยากปากนี่เขาเฮ็ดกับเฮ็ดเงิน
บ่
แปดสิบห้าอายุ
แปดสิบห้า
แม่น
ปาดแข็งแห้งแข็งแห้ง ยังเกี่ยวเขาได้เสย เอารถเกี่ยวแล้วซุมื้อนี่ยังเฮ็ดสวน แต่ว่าเราอยู่ดีมีแห้งมีบ่อยู่ซื่อๆผู้เฒ่าบ้านเฮาเคล็ดลับของการอยู่ดีมีแห้งคือบ่อยู่ซื่อๆครับหาแต่แนวเฮ็ด <laughs> สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อท่าแม่เนาะ อีหยังแน่เนาะวันนี้ทางนี้ บ่ได้ล่ะผมสิไปรถซะก่อนดอก หอมนี่หอมลาบน้ำเรานี่ ลาบเท่า ลาบเท่าลาบเป็ด สมพัก ไผมือนั่นอยากได้ปลาหมูนี่น้ำเอื่อยเรายังมีอยู่มันมีตัวใหญ่กว่านี้บ่เอื่อย
มีอยู่ตรงแพง อยู่น้ำเขายินบอก
จักสิ ฮะ
ใส่ซ้ำนี่สองร้อยกว่า
สองร้อยสองร้อยนี่โลบ่
บ่แล้วสองร้อยโลละสองร้อย
โอ้โลละสองร้อย เขาเจ้าว่าอยากได้ปลาหมูตัวใหญ่ๆไปต้มไปทอดเขาเจ้าว่า
อันนี้มันถามมาหอเน่ามันก็แค่ถึงโลละร้อยแปดสิบ
แนวนี้ก็อูบ่ อู ปลาหมู
แกงเส้นเอาไม่ส้มไปใส่
แกงใส่น้ำมันส้มอู กินปลาย่ำนี่กินปลานี่ถ้าแม่แล้วสิมาซื้อปลาเนี่ย นี่เบิดซะเนี่ยปลาเอือบ
มีแต่ปลาซิวอ่าวได้
ปลาซิวอ้าวใหญ่
ปลาซิว
อุ้ยคักเนี่ย สีสันยามมื้อเช้าครับตลาดนัดเช้าวันอังคารบ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลราชธานีบ้านเฮา นี่เบิดซุแนวล่ะกุ้งหอยปูปลาเอาบักกะลงไปแล้ว บ่ยายเพิ่นซื้อผู้นั้น แม่ข่อยมาอยู่ตัวนี่
มาอยู่ลูกมา
มาสวยๆจังหน่อยดอก
มาสวย
คนสวย ย่างหยังเนี่ยน้องมื้อนี้
ๆจ้าหลายแนวอยู่ลูกบักม่วงกับมีบักผักกับมี
บักม่วงจักบาทบักม่วง
ม่วงสี่สิบค่ะ
เอานี่ สิเมื่อนั่นล่ะใส่เงินเป็นเปลี่ยน
แต่เงินเป็นเอาหน่วยใหญ่เงินหน่วยหน่อยลูก
เอาน้อยใหญ่ก็ได้น้อยๆก็ได้เอามาโลดแม่ ติโท
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา เมื่อบัดนี้เมื่ออื้อ
เต็มมัน เอาตัวไหนค่ะ
ขายดิบขายดีไปเทน้ำเททา นี่ละบ้านเฮาครับย่ามมื้อเช้าพอได้เลาะหาเบิ่งได้อยู่แนวกินครับทั้งผุนแม่แล้วก็ขายขัวกุ้งขัวปลาซิว ย่ามเพิ่นกองน้ำกองปลา ย่ามนี่กินปลาขอนครับ